สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไก่ต้มมะนาวดองครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หาทานยาก สดร้อนๆคล่องคอสุดๆครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นฟักนะครับ ก็หั่นเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยวัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นซี่โครงไก่นะครับ วันนี้ต้มมะนาวดองของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นซี่โครงไก่หรือว่าใครจะใช้เป็นส่วนอื่นๆของไก่ก็ได้นะครับ ตามด้วยสามเกลอครับ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับตำให้ละเอียด วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นเห็ดหอมครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งก็นำมาล้างก่อน1รอบนะครับ แล้วก็นำมาแช่น้ำพอแช่จนนิ่มตัวแล้วนะครับ แล้วก็หั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นผักชีครับ ผักชีผมก็หั่นซอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเอาไว้เตรียมโรยตอนที่ต้มจืดของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มลงมือทำกันได้เลยนะครับ ก็นำหม้อของเรานะครับ ตั้งน้ำ ขึ้นมาได้เลยนะฮะระดับไฟเราก็ใช้เป็นระดับไฟสูงเลยนะครับ เมื่อน้ำของเรามันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นซี่โครงไก่ลงไปหรือ เนื้อไก่ส่วนอื่นๆที่เราจะใช้ต้มจืดในวันนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยบางคนก็ ใช้เป็นซี่โครงหมูอ่อนได้เลยครับ พอน้ำของเราเนี่ยมันเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ตักฟองแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โครงไก่เนี่ยก็จะมีฟองเยอะนิดนึงนะครับเพื่อนๆ การตักฟองเนี่ยจะทำให้น้ำต้มจืดของเราเนี่ยจะใสน่ารับประทานนะครับ น้ำต้มจืดของเราก็จะไม่ขุ่นนะนี่เลย ผมก็จะตักไปหลายรอบเลยนะครับเพื่อนๆก็ประมาณ 3-4 รอบเลย น้ำของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเดือดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ฟองมันก็จะดันดันดันขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ตักออกจนน้ำมันใสหรือว่าจนฟองหมดนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ยังใช้ไฟแรงอยู่นะ เมื่อเราตักจน ฟองออกดีแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นฟักลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมที่เราแช่ไว้นะครับนี่เลย เตรียมเห็ดหอมมา น้ำเห็ดหอมเนี่ยเราใส่ลงไปด้วยเลยนะครับ มันจะเพิ่มความหอม ความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็สีน้ำเนี่ยก็สีน้ำต้มจืดเนี่ยก็จะทำให้ดูน่ารับประทานด้วย เครื่องปรุงอย่างแรกที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นซีอิ๊วขาว น้ำตาลครับ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอที่เราตำไว้นะครับ จากนั้นเราก็เตรียมฝาหม้อนะครับ มาปิดไว้ได้เลย แล้วก็ปรับระดับไฟลงให้เป็นระดับไฟอ่อนนะครับ หรือไฟอ่อนค่อนไปกลางก็ได้นะครับ ก็ใช้เวลาต้มอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะครับ ครบ 30 นาทีเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ นี่บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ปรับไฟแรงขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็เตรียมมะนาวดองที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ในตอนนี้ได้เลย ขั้นตอนการใส่น้ำมะนาวดองนะครับ เพื่อนๆค่อยๆใส่ไปก่อนนะครับ ผมก็จะใส่ไป 2 ทัพพีนะครับ จากนั้นก็ลองชิมดูแค่พอมันมีรสชาติ แล้วก็มีความหอมของมะนาวดองเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ต้มต่อสัก 5 นาทีนะฮะพอให้รสชาติมันเข้าเครื่องกัน แล้วก็ตามด้วยการโรยผักชีเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ เราก็จะทำคล้ายๆกับต้มจืดเลย เพียงแต่ว่าเราเพิ่มเป็นมะนาวดองเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของเขาแล้วก็เป็นรสชาติของเขานะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนใส่มะนาวดองเนี่ยเพื่อนๆก็ ค่อยๆใส่นิดนึง ถ้าเกิดเดี๋ยวมันใส่เยอะจนเกินไป ถ้าเกิดสำหรับใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยก็อาจจะ ทานยากหรือว่าอาจจะไม่ชอบนะครับ นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนเคยลองทำเมนูนี้ทานกันบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ไก่ต้มฟักมะนาวดองของเรานะครับทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองทานเมนูนี้ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากเมนูนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ